คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเครื่องบินขนส่งทางทหาร จึงมีความแตกต่างจากเครื่องบินพาณิชย์ หรือเครื่องบินขนส่งพลเรือน คือมันมีข้อได้เปรียบบางอย่างค่ะ วันนี้ Valor Dispatch จะมาไขข้อสงสัยนี้ให้ฟังกัน ความแตกต่างของเครื่องบินขนส่งทางทหารเนี่ย คือส่วนมากเลยนะคะ มักจะมีโครงสร้างปีกที่ติดอยู่ด้านบนของลำตัวที่เรียกว่า High wing แล้วสาเหตุที่มันเป็นแบบนั้นเนี่ย ถ้าพูดง่ายๆ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้ามี High wing เจ้าตัวเครื่องก็จะอยู่ใต้ปีก ตัวอย่างเช่น Boeing ซี สิบเจ็ด Globemaster สาม Arena ซี ยี่สิบเจ็ด เจ Spartan และ Airbus เอ สี่ร้อย เอ็ม Atlas ที่มีปีกบน ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะคะ ไม่ได้จะบอกว่าปีกล่างหรือว่า low wing เนี่ยไม่ดีนะคะ ปีกบนและปีกล่างเนี่ยมีข้อดีและข้อเสียและมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันตามการใช้งานค่ะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเครื่องบินขนส่งทางทหาร มักนิยมใช้เครื่องบินปีกบน หรือที่เรียกว่า High wing ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เรื่องการขนส่งถ่ายสินค้าที่สะดวก ที่สะดวกเนี่ยก็เพราะว่าเมื่อปีกที่อยู่เหนือลำตัวเครื่องทำให้มีพื้นที่ และไม่มีสิ่งกีดขวางสำหรับห้องเก็บสัมภาระรวมไปถึงประตูด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับภารกิจการขนส่งทหารค่ะ เนื่องจากจะทำให้รบกวนการโหลดอุปกรณ์ พัสดุ และยานพาหนะ ง่ายขึ้น รวมทั้งปีกบนสามารถสร้างแรงยกได้มากกว่าปีกล่าง จึงทำให้รับน้ำหนักบรรทุกได้มากขึ้นค่ะ และ สอง นอกจากด้วยความที่มีปีกอยู่เหนือลำตัวเครื่อง ตัวเครื่องเนี่ยจึงแนบชิดติดกับพื้นได้มากขึ้น การขนถ่ายสัมภาระจึงง่ายขึ้น โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ยกสูงภาคพื้นที่ เหมือนที่สายการบินพาณิชย์ใช้ค่ะ สาม ทัศนวิสัยในการมองเห็น จากห้องนักบินเจ้า High wing เนี่ยจะช่วยให้มองเห็นทัศนวิสัยได้ดีขึ้น ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะสำหรับภารกิจทางยุทธวิธี เช่น การขนส่งทางอากาศ การเคลื่อนย้ายทางการแพทย์ การบินระดับต่ำ นักบินสามารถมองเห็นด้านหน้าและด้านข้างสำหรับตีวงได้ชัดเจนขึ้น เมื่อต้องลงจอดบนลานบินที่ไม่ได้มาตรฐาน และไม่มีเครื่องหมายนำทางช่วยในการลงจอด และทัศนวิสัยในการมองพื้นดินของลูกเรือจะดีกว่าค่ะ เช่น เครื่องกันชิปที่สามารถทำการโจมตีทางพื้นดินได้โดยที่ตำแหน่งของอาวุธประจำเครื่องไม่ติดปีก ต่อมาค่ะ เป็นเรื่องของ Short Take Off on Landing Runway ซึ่งหมายถึงระยะทางบินขึ้นและลงจอดสั้น ซึ่งนี่เป็นคุณสมบัติสำคัญอย่างหนึ่งของเครื่องบินขนส่งทางทหารค่ะ เนื่องจากว่าด้วยการปฏิบัติการทางทหารที่ส่วนมากเนี่ยมักเกี่ยวข้องกับการบินไปยังสภาพสนามบินที่หลากหลายและคาดเดาได้ยาก จึงบางทีเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องลงจอดหรือขึ้นบินจากลานบินที่มีระยะทางที่สั้น หรือกับลานบินที่ไม่ได้ปรับพื้นถาวรหรือไม่ราบเรียบ ลักษณะของ High wing ประกอบกับเครื่องยนต์ทางทหารที่มีประสิทธิภาพสูง และถูกออกแบบมาอย่างดี จึงช่วยให้ง่ายต่อการปฏิบัติการจากสนามบินหรือลานบินที่มีข้อจำกัดได้ค่ะ นอกจากนี้ปีกบนยังจะช่วยปกป้องปีกและเครื่องยนต์จากสิ่งกีดขวางที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างการลงจอด และการบินขึ้นในสนามบินที่ยังไม่มีความพร้อมนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบสำหรับภารกิจทางทหารนะคะ ขอยกตัวอย่างเช่น ซี สิบเจ็ด ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ ถ้าเทียบเป็นกิโลกรัมก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลกรัม ซึ่งเจ้า ซี สิบเจ็ด ยักษ์ลำนี้เนี่ยต้องการระยะขึ้นบินเพียง สามพัน ฟุต หรือว่า เก้าร้อยสิบสี่ เมตร ซึ่งพอเราเอามาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย เครื่องบิน Boeing เจ็ดแปดเจ็ดเก้า ที่น้ำหนักตัวเปล่าซึ่งหนัก สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ จึงต้องวิ่งขึ้นบินที่ระยะทางถึง แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ฟุต หรือ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เมตร ในเรื่องของข้อป้องกันอื่นๆ เช่น เครื่องบินขนส่งทางทหาร มีภารกิจที่จะส่งกำลังทางอากาศ โดยใช้ร่มถ่วงน้ำหนักคนและอุปกรณ์ การออกแบบปีกไว้ด้านบนจะทำให้ทิศทางลม ผลักลมออกนอกตัวเครื่องบิน ช่วยให้ทั้งคน อุปกรณ์ และเครื่องบินปลอดภัยค่ะ ถ้าจะอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์หน่อยๆ ก็คือเหมือนประมาณว่า เมื่อเครื่องบินพุ่งแหวกอากาศไปข้างหน้า ทิศทางไหลของอากาศหลังผ่านปีกเนี่ย ตัวอากาศเหนือปีกจะหนาแน่นกว่าอากาศใต้ปีก จึงทำให้เกิดอากาศหมุนเป็นควงวงกลมเข้าหาตัวเครื่องค่ะ คือสรุปง่ายๆนะคะ โครงสร้างปีกบนเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเครื่องบินขนส่งทางทหาร เนื่องจากความสะดวกในการบรรทุกสินค้า และความสามารถในการวิ่งขึ้นจากรันเวย์ที่สั้น รวมไปถึงระยะห่างจากพื้นดินและทัศนวิสัยที่ดีขึ้นค่ะ แล้วถ้าถามว่าเครื่องบินโดยสารหรือว่าเครื่องบินพาณิชย์เนี่ยทำไมเขาถึงไม่นิยมใช้ปีกบนกัน เครื่องบินสำหรับการพาณิชย์ส่วนใหญ่จะเป็น low wing ที่น้ำได้รวบรวมข้อด้อยข้อเด่นคร่าวๆมานะคะ ถ้าผู้ชมเคยสังเกตเครื่องบินพาณิชย์ที่เราบินไปต่างประเทศหรือว่าไปต่างจังหวัดกันเนี่ย จะให้ความสำคัญในเรื่องของความสะดวกสบายของผู้โดยสาร ความมั่นคง stability และอากาศพลศาสตร์เป็นหลักค่ะ เครื่องบินปีกล่างหรือว่า low wing ช่วยให้เดินทางได้นุ่มนวลและเสียงเครื่องยนต์ที่เงียบยิ่งขึ้น อีกอย่างเรื่องของห้องเก็บสัมภาระและโครงสร้างล้อจะอยู่ภายใต้ห้องโดยสาร ซึ่งจะช่วยให้ง่ายต่อการเข้าถึงสินค้า เชื้อเพลิง เครื่องยนต์ รวมไปถึงระบบอื่นๆได้อย่างง่ายดายสำหรับเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินค่ะ